สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้เปิดโตด้วยรอยยิ้มอีกแล้วน้องชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวย กดกระดิ่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ งวดที่ผ่านมาปังอีกแล้วน้องชม ผู้ใดได้โชคได้มานยินดีนำอีหลีนะคะ งวดนี้ก็จะมีเทั้งสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่าน้องชม จะไม่เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนเลยนะคะ ปังคักปังแน่น้องชม งวดที่ผ่านมาแตกเทิงน้อยแตกเทิงลาวรัวๆเลยนะคะ แตกตั้งแต่น้อยพิเศษไปจนฮอดลาวพัฒนากันเลยนะคะ ปังอีหลี งวดที่ผ่านมาฮานอยแรกที่เข้าคือน้อยพิเศษนะคะ เลขที่ออกคือ 92 น้องชม 92 ตัวนี้มาตรงๆเลยนะคะ รับทรัพย์เต็มๆแล้วมาฮอดน้อย VIP เลขที่ออกคือ 84 นะคะ 84 ตัวนี้เข้าตรงๆ เน้นๆต่อเนื่องน้องชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆนะคะ รับทรัพย์ฮานอยแล้วมาฮอดลาวพัฒนาเลขที่ออกคือ 24 นะคะ ปังตรงๆอีกแล้วน้องชม ลาวพัฒนาแตกเทิงน้อยแตกเทิงลาว เกือบแตกบนแตกล่างนะคะ สายวิ่งสายแล่นนี่แตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะ ลาวพัฒนาสามตัวบนเนาะค่ะคุณผู้ชม ออก 499 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้เอาเลข 9 ไปใส่น้องชม สามตัวแตกตรงๆเลยนะคะ เลขเขาดีแล้วงวดนี้ ผู้ใดได้โชคหรือบ่ทันได้ลุ้นแนวทางงวดนี้ต่อเลยนะคะ งวดนี้จัดชุดเต็มให้ได้พิจารณาอีกแล้ว นี่คือชุดเต็มงวดวันพุธที่ 23 น้องชม งวดนี้เลขวิ่งเลขแล่น สายวิ่งสายแล่นจัดให้เลข 4 กับเลข 3 นะคะ จัดชุดเต็มให้งวดนี้มี 45 46 47 48 แล้วก็ 49 เนาะค่ะ ไผมักเลข 3 มี 35 36 37 39 แล้วก็ 57 71 กับ 08 นี่เป็นตัวกันน้องชม เน้นหนักให้มีห้าชุดคือเก่าคือ 39 57 47 48 แล้วก็ 49 นะคะ เลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือ 008 171 แล้วก็ 848 อ้าว มักชอบแคปหน้าจอไปพิจารณาได้เลยนะคะ นี่คือชุดเต็มสูตรแม่ริมโขงปังรัวน้องชม งวดนี้ก็จะมีของสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด ที่เป็นช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮา ให้พ่อเฮาคอนเฟิร์มให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อ
อ้าวมื้อนี้มื้อแก้ตัวมาอีกแล้วเด้อพ่อ ฝนตกบ่ทันนั่น
ต่อได้ล่ะ
โอ้ทั้งนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอเค คุณพ่อ งวดนี้แก้ตัวใหม่เนาะพ่อเนาะ งวดที่ผ่านมาหลุดไปเนาะพ่อเนาะลาวเฮาเนาะ
ครับ
เฉียดฉิวแต้มเดียวเนาะพ่อโอ้ยเป็นที่น่าเสียดายเนาะ สุยคักสุยแน่งวดที่ผ่านมาพอเฮา ที่เลขจัดให้ก็มี14ออก24เนาะพ่อ เลขก็ได้งวดนี้ลุ้นต่อเลยมามื้อนี้มาด่วนๆเลยมื้อนี้ งวดนี้เป็นของงวดวันพุธที่23นะพ่อ มื้อนี้ได้ตัวใดแน่ครับพ่อมื้อนี้
3เอ้า3
มี
3
เดี๋ยวนะพ่อเดี๋ยวบ่ค่อยได้ยินปานใดอิหยังก็พ่อเริ่มใหม่
03
มี03แล้วก็
36
36ค่ะพ่อ
90
แล้วก็มี90ค่ะ
96
แล้วก็มี96ค่ะพ่อ
19
19ค่ะ
75เบิดแล้วครับ
75ค่ะพ่อโอ้ วันนี้คาดให้6ชุด6หางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บัดนี้เลข3ตัวมีบ่พ่องวดนี้
เลขสามตัวก็มี147
งวดนี้มี147พ่อ
ครับมีชุดเดียวครับ
โอ้ฟันให้ชุดเดียวพ่อได้แก้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดมักก็อย่าลืมตัดนำเนาะพ่อเนาะ47ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวตัดให้เลยก็แล้วกัน47อีกชุดหนึ่งนะคะ
ครับ89
ครับ เลข2ตัวกับ89บ่พ่อ
ครับ
อ๋อ สรุปแล้วเลข3ตัวมีชุดเดียวแล้วก็เลข2ตัวตอนนี้มี
ครับ
ถ้าตัดออกมาก็ได้8ชุด8หางได้พ่อ
ครับ
งวดนี้มี03
ครับ
36
ครับ
90
ครับ
96
ครับ
19
ครับ
75 47แล้วก็89เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ้าวเน้นให้ได้พ่องวดนี้ก็ได้
เน้น36
ฟันไปที่36ค่ะพ่อ
กับ75
75ค่ะพ่อ
ครับเน้นในสองชุดพ่อ
บ่ต้องเน้นหลายเนาะพ่อเนาะเอาแข็งๆเนาะ
ครับ
เลขพ่อเฮาส่วนมากถ้ามาฮานอย จะไปที่น้อยปกติอย่างเดียวถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลังจากเขาหลายต่อหลายงวดเนาะค่ะฮานอยงวดที่ผ่านมา เพิ่งหลุดไปเนาะค่ะงวดนี้ ก็ขอให้เขารวยๆอีกคือเก่าเนาะพ่อเนาะบ่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะค่ะที่พ่อเฮาเน้นหนักให้ก็คือ36กับ75เอางวดนี้มาด่วนๆก็ขอขอบพระคุณพ่อที่แบ่งปันแนวทางเด้อพ่อให้พ่อได้โชคได้มาแล้วก็ให้แฟนช่องได้โชคได้มาคือเก่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 ขอสุขมันหมานนะครับเด้อ FC ทุกคนครับ
ค่ะสาธุค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่คือสรุปตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของพ่อโพชัยเฮานะคะ สูตรรัฐบาลลาวงวดวันที่ 23 เมษายน 68 นะคะ พอเฮาฟันเพิ่นบอกว่าถ้ามักฮานอยเล่นเฉพาะน้อยปกติอย่างเดียวท่านผู้ชมเพราะว่าเลขพอเฮาส่วนมากก็จะเข้าน้อยปกตินะคะงวดที่ผ่านมา หลุดไปท่านผู้ชมหลังจากที่เขารั่วหลายงวดนะคะฮานอยก็ได้งวดนี้ก็คัดให้ชุดเต็มมี03 36 90 96 19 75 47 แล้วก็89พอเน้นหนักให้2ชุด2หางคือ36 กับ75เน้นๆนะคะ เลข3ตัวคัดให้ชุดเดียวหางเดียวคือ147มักชอบแคปหน้าจอไปพิจารณาได้เลยนะคะบ่ว่าจะเป็น สูตรของแม่ริมโขงหรือว่าสูตรพ่อผู้ชัยมักกะจังจัดน้ำชม วันนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ